เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนครับผมนะวันนี้นะเป็นกาเบียส Day นะครับผมนะเป็น Raid Day นะที่มีน้องกาเบียสนะวันนี้เราจะมาตีกาเบียสด้วยกันนะครับเป็น Mega กาเบียสนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปตรงเสาแป๊บหนึ่งนะฮะคือวันนี้นะครับ Raid Day อย่างเงี้ยนะครับมันมีแบบบัตรนะทุกคนสามารถหมุนเสาได้นะฮะตีไปหมุนไปนะได้5อันนะแล้วถ้าใครซื้อตั๋วนะครับผมก็จะได้ถึง8ใบใช่ไหมหรือว่าได้เพิ่มอีก8ก็ไม่รู้ผมเองวันนี้ไม่ได้ซื้อตั๋วนะครับเพราะว่าไม่มีโอกาสได้เล่นนะพอดีมาแข่งการ์ดนะฮะโอเคใช้บัตรส้มได้แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราตีกันนะฮะเดี๋ยวผมชวนคนมาด้วยเมื่อกี้เลเวลเขาน้อยเกินไปครับผมแบกไม่ไหวนะฮะอุ้ย7คนแล้วลงสบายเลยนะครับผมและแน่นอนนะครับผมนะก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะหากต้องการเติมเกมนะแล้วต้องการความคุ้มค่าจะจัดทำยังไงดีฮะ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
มาทุกคนครับผม8คนแล้วเดี๋ยวผมจะตีแค่ตัวนี้นะฮะกับตัวข้างหลังนะครับผม2ตัวเนาะคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะยังไงขออภัยไว้ด้วยนะครับมาอย่างน้อยก็ยังได้ตีว่า2ตัวนี้น่าจะได้พลังงานพอปะถ้าไม่พอเดี๋ยวผมจะรีโมทไปนะครับอีกตัวหนึ่งนะไกลๆนู้นนะครับขอเก็บพลังงานกาเบียสให้มันครบกับ Mega Evo ได้เลยนะฮะเดี๋ยว Mega Show ด้วยนะครับผมพอดีผมมี IV 100ใช่ไหมแต่ไม่แน่ใจว่าโวไปยังจำไม่ได้ว่ะมันอยู่เทพกาไบหรือเปล่าตอนนี้ไม่ชัวร์เลยนะครับอ่ะ ready เลยนะครับผม10คนแล้วนะครับลงแบบสบายๆเลยนะครับตอนนี้นะฮะชิลเลยบอกเลยอย่างนี้นะครับผมตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ตีแล้วทุกคนตอนนี้มันคือ 3:30 แล้วฮะผมเพิ่งเล่นการ์ดตาที่5ออกมานะครับผมแพ้มานะครับ <laughs> ก็เลยออกมาถ่ายคลิปก่อนนะครับ มาน้องแพ้น้ำแข็งคูณ2นะครับผมมีตัวน้ำแข็งจะถือว่าดีมากๆนะฮะแต่ทำไมเอา fairy มาให้ผมเนี่ย10คนลงอยู่แล้วครับชิลเลยนะฮะจริงๆประมาณสัก4คนก็อาจจะลงแล้วมั้งทุกคนผมว่านะคือน้องแพ้คูณ2แหละถ้ามีทีมน้ำแข็งแบบตึงๆอยู่ก็น่าจะเล่นได้แบบชิลอยู่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินย้อนไปเลยนะครับผม เดินย้อนมาอย่างนี้เลยนะครับมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันนะฮะตรงนี้ไม่น่าหลุดนะครับผม เฮ้ย แป๊บนึงนะทุกคนมันเชื่อม Wi-Fi ห้างอ่ะแบบชอบรวนอ่ะอย่างเงี้ย network มันชอบ error อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย network error แล้วมันไปเชื่อม Wi-Fi ห้างนะฮะ <laughs> แป๊บนึงนะตรงนี้มีที่นั่งแบบทุกคนนั่งได้มั้งนะฮะขออนุญาตไปนั่งไม่กวนใครนิดนึง มาครับผมเรียบร้อยนะฮะตัวแรกนะจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าได้ลูกอมเท่าไหร่มันต้องใช้200หรือปะหรือว่า300ตัวมันเก่งงี้ไม่แน่ใจปกติมันจะใช้200นะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เฮ้ยแต่งตัวเท่อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยผมลืม Mega ด้วยเนี่ยเขา Mega ไอ้นี่กันโอ้225ตัวเดียวอาจจะพอเลยป่ะใช้ ไม่นี่ครับผม ตัวอย่างนี้มีโอกาสลุ้น shiny นะครับทุกคนฮะ เป็นครั้งแรกเลยป่ะเนี่ยที่ผมปาจับกาเบียสเนี่ย มันเล็กขนาดไหนวะเนี่ย ปั๊บโอเคน่าจะครั้งแรกเลยนะครับไม่เคยจับเลยมั้งกาเบียสนะฮะ ยังไม่ติดครับผม2244ผมไม่รู้ดีด้วยหรือเปล่านะฮะลูกบอลผมไม่น่าจะเยอะว่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้าอันนี้ น่าจะต้องใช้เบอร์รี่ทองแล้วครับถ้าไม่ติดนะครับ โอเคได้ คุ้มมากอันนี้นะเบอร์รี่เงินด้วยนะครับผมเท่าไหร่23อันน่ะโคตรเยอะนะฮะ300ทุกคนโหตัวนี้เกือบดีแล้วเนี่ยอ่ะบนหัวผมโอ้ยมีคนตีมีคนตี คนแก๊งเมื่อกี้แหละนะฮะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยได้บัตรฟรีมาแล้วนะครับผมเนี่ยตีเสร็จมันจะหมุนอย่างนี้ได้นะครับตีเสร็จจะหมุนอย่างนี้ได้นะครับผมนะมันจะได้5ใบนะครับผมรวมบัตรฟรีด้วยอาจจะเป็น6ใบนะครับทุกคนอันนี้ก็จะไม่ยาวมากเนาะถ้างี้เดี๋ยวผมก็ตีตัวนี้เสร็จนะฮะก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะผมว่าไม่มีคนตีหรอกไม่งั้นผมจะรีโมทไปนะถ้าไหวนะไม่ใช่ถ้าไหวถ้ามีคนตีผมมาเดินไปไม่ได้มันอยู่นอกห้างนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปอัด Event ที่ห้างต่อนะครับคิดว่าลงแหละนะครับขอดูโปเกมอนหน่อย278จริงๆเวลาเหลือเยอะนะครับ Event เนี่ยถ้าใครซื้อบัตรเนาะบัตรไอ้เนี่ยโคตรคุ้มเลยทุกคนมันคือซื้อแล้วได้ตั๋วแบบหมุนตีได้ด้วยนะมันเขียน additional 8 อันอ่ะมันแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่าตีได้10กว่าตัวเลยเหรอฮะไม่แน่ใจเหมือนกันครับอันนี้มีโอกาสลุ้น shiny ด้วยนะครับผมนะทุกคนมา รอบนี้8คนครับผม ลุยกันฮะเอามังกรมาให้ผมซะงั้นนะฮะกาเบียสมันเท่เหรอพอแปลงร่างมันเท่มากเลยอ่ะฉลามบุกฉลามสู้ชีวิต <laughs> โคตรเท่อะครึ่งหลอดแล้วครับ โอ้โหไวจัดๆเลยทุกคน เฮ้ยใช้ท่าทรายเหรอ แซนโทมโคตรเท่ทุกคน เอ้ยโคตรเท่อะ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรอเมกาอีโวอยู่นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยมี IV 100นะครับเดี๋ยวเราจะโวตัวนั้นนะครับตอนนี้เรามีใครบ้างที่เป็นซูโดโปเกมอนเหรอเรามีกาเบียสนะครับเรามีไคริวนะครับโบมันเดอร์ยังไม่มีเมตากอสยังไม่มีน่าจะมีแค่2ตัวเนาะทุกคน ที่เป็น IV 100นะครับผมเมื่อกี้2244คือเยอะมากอันนี้มันดูไม่ได้เลยอ่ะมันจบที่191อะไรเมื่อกี้ หมื่นกว่าอยู่เลยอ่ะนะครับใช้เอ่ยใช้นี่ ใช้นี่มาหน่อยฮะ เฮ้ย last shot อย่างนี้นะฮะ ใช้ ไม่นี่ครับผม21 <laughs> โคตรอ่อน โคตรอ่อนเลยทุกคน ประมาณหัวมันนะฮะ โอ้โหไม่ได้เฉยเมื่อกี้ยังโยนในเอ็กได้2ลูกเลย <laughs> แล้วนี่โยนไม่เข้าซะงั้นนะฮะ ผมมี8บอลเองอะ อย่างน้อยขอจับติดหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค พอแล้วโอ้โหไม่ติดครับผม เฮ้ยอย่าลกอย่าลกใจเย็นเขาก็โยนแบบเนียบๆนะฮะ เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะฮะ ไม่ดีนะครับผมใช้300เดี๋ยวเสิร์ชตรงนี้นะฮะแล้วก็ ไปตรงนี้โอ้ยอยากโวร่างเมกาทุกคน อยากโว Mega จัดไปนะครับผม Mega Evo ปิดคลิปกันนะฮะคลิปนี้สั้นๆนิดนึง นะครับผมขออภัยด้วยนะฮะนี่จัดเลยครับรออยู่นะฮะจัดไป มาเปิดเด็กกันจริงๆอยากได้อีกสัก200กว่าเนาะเผื่อจะโวตัวไอ้ที่เป็น shiny นะครับผม โคตรเท่ เท่จัดไงมีริบบิ้นด้วยของจริงนะครับผมเท่เลยปะติด lucky ด้วยครับโคตรเด็ดเลยตัวนี้นะครับเสียดายไม่เป็น shiny เนาะ <laughs> ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะทุกคนขอดูนิดนึงนะ ซีออกระจ่อม ขาดอีก150ถ้าเราตีได้อีกตัวหนึ่งมันจะสามารถ Mega Evo ได้นะฮะมาขอดูหน่อยเขาตีกันไหมฮะ ถ้าตีอันนั้นผมจะตีด้วยนะแต่ว่าไม่น่ามีปะ เราดูตรงนี้ได้นะครับผม มันดูตรงนี้ไม่ได้หรอว่ามีใครตีไหมอ่ะ ถ้ามีผมรีโมทไปเลยนะครับผมไม่น่ามีแล้วนะแต่ผมอาจจะดูอีกทีนะเผื่อมีคนตีผมก็จะอาจจะออฟไลน์นะครับผมนะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะขออนุญาตด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับคลิปมันสั้นไปนิดนึงนะแต่ก็ได้ตีเนาะพอดีชนกับ Event ใหญ่เราก็ ต้องเอา Event นั้นด้วยนะครับผมนะยังไงก็โปเกมอนก็ยังเล่นอยู่นะอย่างที่เห็น <laughs> โอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ ใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่แบบเมื่อกี้นะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเรามีนะกด Thanks หรือขอบคุณใต้คลิปนี้นะเลือกยอดเงินพร้อม donate นะครับตอน donate ก็จะคอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับผมและอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ทุกคน support ผมได้แน่นอนนะเข้ามานะอย่าลืมกดไลค์นะใจดีช่วยแชร์ด้วยนะและที่สำคัญนะอย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากพวกเราชีวิตทุกคนสำหรับทุกๆคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับสวัสดี